สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลฟ์สดข้อมูลทางตรงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนอัปเดตล่าสุดนะ วันนี้ ถือว่าข้อมูลเรทเนี่ย อัปเดตล่าสุด วันนี้จะเห็นว่าแปลกนิดนึงหงแดงไลฟ์สดในรถให้ เอฟ ซี ข้างบนตึกอ่ะ แม่บ้านเขาขัดทำความสะอาด เขาไล่เราลงมาจากตึก วันนี้ เออพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทมาให้ ก็เลยเออทำการไลฟ์สดเลย เอฟ ซี จะได้ทราบเรท ราคาต่อรอง วิชิตมิตรใสสวัสดีครับ รับพีพัฒเลขาขำสวัสดีครับพี่หงแดงสวัสดีครับผม เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เอฟ ซี อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าสามคู่นะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าสามคู่ ข้อมูลข้อมูลนะ ประเสริฐโลกวิเศษจากนครสวรรค์จำได้ มนูนบัวชื่นสวัสดีครับ เอ่อ ข้อมูลทุกอย่างต้องเป๊ะนะ เอฟ ซี เอ่อ สิ่งต่างๆที่ตามมาเช่นว่าผู้ชมเพิ่มนู่นนี่นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตามมา แต่ที่เราต้องเน้นต้องทำก็คือข้อมูลที่ตรงไปตรงมา โดยเฉพาะช่างก่อนชกระพีพัฒน์เลขาขามแพ้ยากตัวไหนวันนี้ วันนี้ถ้าเกิดว่าแพ้ยากเดี๋ยวพูดไปด้วยคุยไปด้วย วันนี้ถ้าแพ้ยากก็หงแดงมองว่า Facebook นะ วันนี้เวท Facebook มานะเมื่อมาทำการลดเมื่อวานที่ช่องเจ็ดถ้าใครได้ดูคลิปที่คุณพ่อของ Facebook ไลฟ์สดจะเห็นว่า สบายดีให้วิชิตมิตรใสตามครับอาทิตย์นี้ เจษฎาดาวทองสวัสดีครับหงแดง หงแดงมองว่า Facebook นะ วันนี้ ปากหัวตัวเท่า เหลื่อมแค่ส่วนสูงนะส่วนสูงจะมองว่าเด่นพรเพชรเหลื่อมกว่าแต่ถ้าพูดถึงความหนา Facebook หนากว่าวันนี้ แพ้ได้แต่แพ้ยาก มอง Facebook นะ เอฟ ซี หลายคู่มีหลายคู่ที่ที่หงแดงมองว่าแพ้ยาก เดี๋ยวค่อยๆไล่กันไปนะแต่เบื้องต้นเอา Facebook ไปก่อน เจษฎาดาวทองสวัสดีครับหงแดงสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูล เมื่อคืนตบท็อปปี้ สองหนึ่ง นำต่อนะ ภูนศักดิ์ ชัยทองสวัสดีครับผมตามอีกครับ สมมิตรศรีศาสนาสวัสดีครับ คู่หนึ่งบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับ ไนท์ฮอกราชานนท์ เรทนะเรทตอนนี้นะ เอฟ ซี หูเรทเขาบอกว่าน่าสนใจ ไนท์ฮอกต่อสิบเก้านะเมื่อเช้าเนี่ยต่อรอง เมื่อเช้าต่อรองตอนนี้พานุวงศ์เจริญศรีส่งเรทไหมหงแดงนะ สิบเก้านะ เอฟ ซี เดี๋ยวเช็คให้นะเช็คเรทเอาแบบเป๊ะเลย เรทนี่ถือว่าเป็นข้อมูลก่อนมวยไทยเจ็ดสีชกนะ เอฟ ซี ภานุพงษ์เจริญศรีสักครู่ <laughs> ขออภัย เอฟ ซี โทรศัพท์หล่น <laughs> โทรศัพท์หล่น โอเคนะ โอเค โทรศัพท์หล่นล็อกไม่แน่น สบายดีฟังหงแดงตลอดอยู่ลาวโอเคสวัสดีครับสบายดีธวัชชัย อนุคำสวัสดีครับอาจารย์เออเนี่ย ไนท์ฮอก ไนท์ฮอกต่อไหลต่อห้าสี่นะ เอฟ ซี ไนท์ฮอกไหลต่อห้าสี่ มวยคู่นี้นะถ้าพูดถึงว่า ทรงเดียวกันเลยเป็นมวยขวา ทรงเดียวกันนะเป็นมวยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวาศอกคม ไนท์ฮอกนี่ซ้อมอยู่ราชานนท์นะ ตีนขวานี่ออกได้หนักแรงมาก พจนาถมีเรทช่องแปดหรือเปล่าครับมีครับ เดี๋ยวเอาเสร็จคู่นี้ก่อนเดี๋ยวเรทช่องแปดเอาไปนะเรทช่องแปดต้องด่วนนิดนึงเพราะว่า เอ่อใกล้ต่อยละ อ่า บูเรงนองมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะตามพิกัดขณะที่เอ่อไนท์ฮอกมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด พูดถึงเวทนะเวทไนท์ฮอกวันนี้มาดี โลเจ๊กไหมครับมีโอกาสธวัชชัยอนุดำ เฟซบุ๊กมาดีไหมครับดีมากวันนี้มาดูใสกว่านะ เอ่อกูรูที่มาดูมวยเมื่อเช้าเนี่ย ให้คอมเมนต์เกี่ยวกับ Facebook ไว้ดีมากๆคือก็มองว่า Facebook เมื่อเช้านี่มาแน่น มาหน้าตาสดใสคู่ต่อสู้ก็มาแน่นมาหน้าตาสดใสนะแต่เขามอง เขามองขาดมากกูรูเมื่อเช้าเนี่ยท่านมามองขาดเลย ผมก็มองมองเหมือนท่านผมมองว่า Facebook เนี่ยวันนี้มาดูดีกว่าอานนท์ผสมทักทายสวัสดีครับ เลทเปิดนะเลทเปิดเลทเปิดเนี่ยไนท์ฮอกต่อห้าสี่ไนท์ฮอกนี่ขวาตีนขวาหนักแน่นขาแรกขาลุยขณะที่อ่า อ่าบุเรงนองนะ timing ของก่อนการออกอาวุธนี่เหมือนไม่มั่นใจนะ เอฟ ซี ยึกยึกยักยักยึกยักยึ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 กยักยักงั้นแหละ นะยึกยึกยักคือ ความมั่นใจเหมือนไม่มีอ่ะ บุเรงนองต้องปรับปรุงตรงนี้จริงๆเป็นมวยมีฝีมือฝีมือดีคนหนึ่งเลย แต่วันนี้นะวันนี้ไนท์ฮอค แกร่งเกินห้ามใจอ่ะ แล้วมีอ่า เมื่อเมื่อเช้าคุยกับลูกชายของวันชัยนะวิชัยราชานนท์นะน้องสายน้องสายบอกว่ามีอัดฉีดไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นโอ้โหในเบื้องต้นนี้ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น พี่โอ๊ตวัชรชัยพี่กล้วยฉวางอย่างเงี้ย นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะ อานนท์ผสมทักทายสวัสดีครับก็ เห็นมายังไงก็เล่าอย่างนั้นนะเห็นมายังไงก็เล่าอย่างนั้น เรทเปิดนะเรทเปิดเรทเปิดไนท์ฮอคต่อห้าสี่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรทมวยดีวิถีไทยนะ เอฟ ซี เอฟ ซี หงแดงทักเข้ามาขอเรทมวยดีวิถีไทยหน่อยอาแทรกให้ไปเลย อ่ามิสเตอร์บิ๊ก เอฟ ซี อาจารย์หงแดงครับชมตลอดขอบคุณครับ ลูกชายอ้าแขนต่างหน้ารองไหมครับอาจารย์ ลูกชายอ้าย ขาด่างหน้ารองอ่าวันนี้วันนี้จริง วันนี้ธาตุมวยธาตุมวยเพชรนพเดชดีกว่านะ เอฟ ซี ธาตุมวยเพชรนพเดชดีกว่าโอเคไหมชัยชนะศรีชัยผมชอบบุเรงนอง อานนท์ผสม ชอบบุเรงนองรองไปครับ สังเวียน กันเกียว ขอ ช่องเจ็ดหนึ่งตัวครับ Facebook นะ Facebook เออเรทมวยดีวิถีไทยนะหนึ่งเพชรหมื่นล้านสองหนึ่ง เพชรสามารถสิบเอ็ดแปดอสูรน้อยสิบเอ็ดแปดนะ เอฟ ซี นะนี่นี่นี่คือช่องมวยดีวิถีไทยเอา ท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรไปทีเดียวเลยเนาะอ่าท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรนัดห้าสามนะ นัดห้าสามรักแสนสุขสิบเอ็ดแปดเพชร เสมอเพชรนะเสมอปานเทพ ไปดูบทวิเคราะห์นะศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรโดยหงแดงไปดูหงแดงให้เรทตอนนี้แล้วไปดูบทวิเคราะห์ว่าหงแดงให้ใครตามนั้นเลยนะ เอฟ ซี หลังจากดูมวยไทยเจ็ดสีเสร็จก็ไปเปิดดูนะข้อมูลย้อนหลัง นะเข้าเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะ เอ่อ ถ้า เอฟ ซี เข้าไปดูพิมพ์นะพิมพ์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะ เอ่อหงแดงมีกางเกงแจกนะ เอฟ ซี มีกางเกงแจกสวยมากกางเกงมวยสีแดง ส่วนอาทิตย์ที่ยี่สิบ แปดนะรอนะ เอฟ ซี หงแดงจะประกาศคนที่โชคดีได้รับกางเกงอาทิตย์ที่ยี่ไอไลฟ์ไอ ข้อมูลอ่าไลฟ์อ่า ข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะ เอฟ ซี เข้าไปดูว่าใครได้เดี๋ยวหงแดงจะพูดลงไปนะแล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองได้ก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาเดี๋ยวหงแดงส่งกางเกงไปให้ อาทิตย์หน้า อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีเหมือนเดิมนะโอ้โหเป็นเสื้อสวยมาก เสื้อของอ่าอนันตชัยก็มี อ่าเสื้อของอ่า ราชานนท์ก็มีนะตอนนี้ราชานนท์มีสองตัวให้มาแล้วสองตัวส่วนกางเกงมวยไทยเจ็ดสีเหลือตัวสีน้ำเงิน เอฟ ซี เข้ามาสุธีหาสุขชอบเพชรนพเดชโอเค ป๋าเปิ้ลสวัสดีครับอาจารย์หงแดงสวัสดีครับเปิ้ลนครสวรรค์ป่ะเนี่ย สำเริงรักบุญช่องเจ็ดบอกหน่อยครับเพิ่งเข้ามาโอเค ช่องเจ็ดคู่แรกไนท์ฮอกต่อห้าสี่นะครับ ช่องเจ็ดคู่แรกไนท์ฮอกต่อห้าสี่ มาที่คู่สองนะคู่สอง Facebook ฟาร์มสุกระบือไทย วันนี้เจอกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีหนึ่งร้อยสิบห้า เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนะมาหนึ่งร้อยสิบ สี่จุดแปดนะ เอฟ ซี ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสอง นายเซนนานิตศรีภูมิขอเสื้อพี่หงแดงใส่ได้ไหม <laughs> อันนี้เสื้อใส่ทำงาน ไออันนี้เสื้อใส่ทำงานนะ เดี๋ยวจะดูให้มีเสื้อมีเสื้อเสื้อสวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยก็ได้ อันนี้เสื้อของ วิชัยราชานนท์ให้มาสองตัวนะสวยเลย อันนี้ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะเป็นเสื้อ เบอร์ S นะน้องผู้หญิงใส่ สวยมากเออมีสองตัวนะ อาทิตย์ที่ยี่สิบ อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะ เอฟ ซี เข้ามา เดี๋ยวกางเกงยกไปก่อนก็ได้ เอฟ ซี ชอบเสื้อ ป๋าเปิ้ลแจกยังไงครับโอ้แค่แสดงความคิดเห็นเข้ามา ถูกใจหงแดงเอาไปเลยอยากแจกครับ ถูกใจนะ ทักมาเนี่ยแสดงความคิดเห็นเข้ามาถูกใจ เอาไปเลยเอาหงแดงชอบยังไงอ่ะหงแดงชอบมีมีมุมที่ตัวเองชอบนะเล็งไว้แล้ว เล็งไว้แล้วคนที่ แสดงความคิดเห็นหนึ่งเข้ามาหงแดงเล็งไว้แล้ว เออเป็น เป็นอะไรที่มันง่ายมากเลยนะเป็นอะไรที่มันง่ายมากเลยผมเล็งไว้แล้ว เล็งไว้แล้วหนึ่งคนแต่ถ้าเกิดว่า ผมตอบไปถูกมากกว่าสองคนจับฉลากนะเดี๋ยวผมเป็นคนจับฉลากให้นะโอเคไม่ว่ากันนะสามคนก็จับฉลากหนึ่งเอาเอาเอาไปหนึ่งตัว อ่า เอส เอ็น แซด ซี เอช ถูกใจครับอาการขอบคุณครับประสิทธิ์มูลกันข้อมูลแน่นหนาครับขอบคุณเราพยายามทำข้อมูลที่ตรงไปตรงมา เอฟ ซี จริง ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเนี่ย เอฟ ซี ได้ประโยชน์มากกว่าให้ ให้ทัศให้ ให้มวยรักมวยชอบนะ หงแดงมองว่าข้อมูลที่ตรงไปตรงมาเนี่ย เอฟ ซี สามารถนำไปประกอบลิงก์กับคนอื่นได้เห็นข้อมูลนะ เห็นข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลช่องเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่สัมผัสได้ตรงไปตรงมาไม่มีลับลวงพราง ระพีพัฒน์เลขาการอาจารย์หงแดงวิเคราะห์ดีมากขอบคุณครับผม Facebook เนี่ยเวทเมื่อเช้ามาดีกว่านะ เอฟ ซี อันนี้เราเราเราพูดแบบตรงไปตรงมา Facebook มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสอง ขณะที่เด่นพรเพชรมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสี่ เรทเปิดนะ Facebook ต่อ นะเรทเปิดล่าสุดเนี่ย Facebook ต่อ สิบเอ็ดแปด Facebook เนี่ยนอกมีแข้งขวานะแข้งขวา หมัดขวาในขวางหน้าแทงทำได้ดีเข่ายกเข่าแหลมแทงเจ็บขณะที่เด่นพรเพชรเนี่ย เด่นพรเพชรนี่เป็นมวยขวานะแข้งขวาพอใช้ได้แต่ปัญหาของเด่นพรเพชรคือหายไปนาน เนี่ยมาต่อยช่องเจ็ดร้อยสิบห้าเวทร้อยสิบห้าของแดงว่าเป็นเวทที่ลงตัวของ Facebook นะ Facebook ลงตัวมากๆอ่าตรีศรีเมืองใหม่หงแดงยืนหนึ่งมวยช่องเจ็ดขอบคุณครับผม อ่าไม่ประมาณนั้นนะแต่ก็จะพยายามทำข้อมูลให้ออกมาดีที่สุดขณะที่เด่นพรเพชรเนี่ย เด่นพรเพชรเนี่ยเป็นมวยเข่าในอาชีพรูปร่างใช้ได้นะแต่ปัญหาของเด่นพรเพชรคือ จังหวะเผด็จศึก จังหวะมวยเผด็จศึกอาวุธนำอาวุธตามเนี่ยหงแดงมองว่านอกของเด่นพรเพชรนี่สู้ Facebook ไม่ได้นะ ขณะที่ในนี่มองว่าเบียด Facebook ในหงแดงว่ามองว่ามองมองว่าเหลื่อมแค่มิลนะเหลื่อมเป็นมิลแค่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงยกแทงยกแทง นี่คือความแข็งแกร่งของ Facebook ส่วนวงนอกของแดงมองว่า Facebook ดีกว่า มวยคู่นี้เลทเปิด Facebook ต่ออ่า เจ็ดสี่สิบเอ็ดแปด วันนี้หงแดงชอบไปที่ Facebook เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากมวยหูตีหมอชิดด้วยนะ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วย แมวนะแมวขี้เลยังไงถ้ามันจับหนูได้ก็โอเค เอ่อหงแดงไม่ไม่ซ้ำไม่ว่าใครนะแล้วแต่ชอบ คุณไม่ชอบตีหมอชิดก็ไม่เป็นไร อ่าหรือไม่ถ้าชอบก็สมัครเข้ามาได้ หงแดงไม่ไม่ไม่ ไม่อยากจะบอกว่าใครเก่งไม่เก่ง ใครเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่สามารถบอกให้ เอฟ ซี อยู่รอดปลอดภัยได้ถือว่าใช้ได้นะจับหนูได้ถือว่าใช้ได้ อ่าวาสุพจน์ คู่พันศักดิ์อาจารย์ อาจารย์เส อาจารย์ได้ไหมโอ้โห อ่า ต่อตระกูลสายคาบต่อยกี่โมงครับอ่าสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วาสุพจน์ พันศักดิ์ไหวไหมครับเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์พันศักดิ์ให้ฟังนะ เอฟ ซี โอเค มาที่รองคู่เอกเดชพานุสพงษ์อมรเจอกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย เดชพานุมาร้อยสิบสองจุดสี่นะ เอฟ ซี ขณะที่เพชรนพเดชมาร้อยสิบสองจุดแปด เพชรนพเดชนี่เบื้องต้นมีอัดฉีด หนึ่งหมื่น บาทนะ เอฟ ซี สรีระรูปร่างของมวยคู่นี้ไม่ห่างปากหัวโตเท่าได้ไหม เดชพานุเข่าในอาชีพนะ มวยขวากระดาษที่เพชรนพเดชสอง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 เจน เจนแรกนี่ตีนขวาหนักเจนสองนี่เข่าในเข่าในนี่ยกแทงยกคาทำได้ดีเป็นมวยธาตุดีนะธาตุมวยดีอาวุธดี เจ็ดสีต้องอาจารย์หงแดงสวัสดีครับสมัย นาสุรินทร์ที่เด็ดหนึ่งตัวครับชอบมาก Facebook ที่เด็ดโอเคนะ Facebook นะ อ่า หงแดงมองว่า เดชพานุนะช้ากว่า การออกอาวุธนี่ หงแดงมองว่าความต่อเนื่องอ่ะ จำได้วันที่เจออ่า เด่นสยามนะเด่นสยามตัวเล็กโอ้โหเดชพานุเผื่อจะชนะได้เนี่ยก็เต็มเกลือน วันนี้มาเจอเพชรนพเดชหงแดงมองว่านพเพชรนพเดชนี่เขี้ยวนะ เขี้ยวมากๆอาวุธเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวโคตรเขี้ยวเลยแข้งขวาเนี่ยยอดการเจอมาแล้ว ยอดการชนครศรีเจอมาได้เข้าไปเกาะเกี่ยวคล้องตีไม่ได้เลยเพชรนพเดชขวางแทงยกสู้โอ้โห เลดเปิดนะเลดเปิดเดชพานุต่อสิบเอ็ดแปดอ่ะพานุพงศ์บอกมา เดชพานุ เดชพานุสิบเก้านะ เอฟ ซี ไหล ไหลมาเดชพานุต่อแค่สิบเก้านั่นเองไหลลองนะ เอฟ ซี คู่นี้ไหลลอง อ่าหงแดงให้ลองไปที่เพชรนพเดช มาถึงคู่เอกพันศักดิ์เจอกับอ่าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยซ้อมอยู่ต่อสุรัตน์นะ ทีมงานสทแดนระยองพามาขณะที่พันศักดิ์เพชรเกียรติเพชร เลดพันศักดิ์ต่อ อ่าเลดพันศักดิ์ในนี้นะพานุพงศ์บอกมานะ เลดพันศักดิ์ต่อสิบเอ็ดแปด มวยคู่นี้แผลกลางวันกับแผลกลางคืนนะ เอฟ ซี เราเน้นไปเสรีน้อยศรีวิเศษ ชอบเพชรนพเดชครับพี่ อ่าวิริยะ เดชพานุกระดูกแข็งนะ เออ ใช่กระดูกแข็งกว่าแต่ กระดูกแข็งกับธาตุมวยเนี่ยชอบมาไหนอะนะ เอ่อคนหนึ่งเด็กนะธาตุมวยดีอีกคนหนึ่งกระดูกมวยดีสรีระรูปร่างดี ฉลาดต่างกันอ่ะเออคนหนึ่งธาตุมวยแล้วเอาที่ชอบไปนะ เอฟ ซี หงแดงแค่นี้แต่แต่หงแดงชอบไปที่ธาตุมวยทวัฒน์อุ่น อาจารย์ครับ ติดตามฟังข้อมูลของอาจารย์ครับขอบคุณ น้องอาเซียงรับจบ Facebook ชนะไหมครับชนะ วันนี้นะวันนี้ผมมองว่า Facebook ชนะ ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะ Facebook วันนี้ชนะ มุมมองของผมนะผมมองว่าชนะ ส่วนคู่พันศักดิ์เนี่ยในเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นอกได้ในดีในเหนียวแน่น เพชรน้ำหนึ่งนี่มีหมัดนะ ซึ่งพันศักดิ์ไม่ค่อยชอบ แต่หมัดพันศักดิ์ไปต่อยวันเพิ่งโดนน็อกมานะนวมเล็กเปิดนิ้ว <laughs> โอ้โห เจอ สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินวันนั้น แพ้น็อกแพ้น็อกแหลมสิงห์สอเดชพันธ์โอ้โหแหลมสิงห์นาทีนั้นใครก็แพ้ได้ อ่าคิดโมบิล ไม่ขอนานแล้วสองตัว อ่าสองตัวนี่พันศักดิ์กับ Facebook โอเคไหม อ่า ชอบมวยรองหนึ่ง วันนี้รองไปที่ เพชรนพเดชเออมีมวยรองอ่ะ นะมีมวยรองรองไปที่เพชรนพเดช วันนี้นะแผลกลางวันนะหงแดงมองว่าเพชรน้ำหนึ่ง เคี้ยวยาก ทำไมถึงบอกว่าเพชรน้ำหนึ่งเคี้ยวยากวันนี้หงแดงมองว่า มวยใช้แรงเจอมวยใช้แรงมาเจอกันนะ เอฟ ซี มวยใช้แรงเจอมวยใช้แรงมามามาเจอกันเนี่ย การที่คุณจะห่มการที่คุณจะฟัดเนี่ย การที่คุณจะปล้ำเนี่ยคุณใช้แรง เกิดว่า เยอะไปเยอะมาแล้ว ลิ้นห้อยปากห้อยอ่ะเออยืนระยะไม่ได้เป็นไงเสร็จไหม แผลกลางวันมีผลนะนี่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 ถึงอยากบอก เอฟ ซี อ่าชาภัยขอสรุปสี่คู่เจ็ดสีด้วยนะครับ เอฟ ซี สุราษฎร์ธานีครับในหัวเดี๋ยวว่าไป สมจิตเทียนแสง คู่รองเงินคู่เอกแดงอ่าประมาณนี้ โอเคนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาสรุปเลยนะ วันนี้กระชับนะ เอฟ ซี หงแดงขอแบบกระชับนิดนึง ง่วงนอนมากเลยเมื่อคืนไม่ได้นอนโอ้โหตื่นมาตั้งแต่ตีสองไม่ได้นอนเลย เอ่อเปิดดูแมนยูชนะ สองหนึ่ง เออ ชนะ ก็ดีใจกับแมนยู นอนไม่หลับเลยแมนยูชนะ สองหนึ่ง เอออำกันไว้เยอะอำกันไว้เยอะนอนไม่หลับ ไม่ว่ากันนะ เอฟ ซี อ่ะมาสรุปเลยนะมวยรักมวยชอบช่องเจ็ดนะ พร้อมเรท ชอบหนึ่งนะพันศักดิ์ เรทพันศักดิ์ต่อสิบเอ็ด แปดสามสองนะ เอฟ ซี วันนี้ชอบพันศักดิ์หงแดงบอกว่าแผลกลางวันนี่เซฟพันศักดิ์ อันนี้พูดแบบไม่ต้องอ้อมค้อมชอบสองวันนี้หงแดงชอบ Facebook วันนี้มองว่า Facebook วันนี้ลอยใหญ่นะลอย อ๋อหนาหนาหนาใหญ่นะ น้ำหนักมาดีไม่ขาดเมื่อวานมาทำการลดที่ช่องเจ็ดนะ เห็นถ่ายลงคลิปเห็นลดน้ำหนักเห็นนะว่าพลมาลดที่น้ำหนักที่ช่องเจ็ดอยู่ ทีมงานรู้สึกว่ามั่นใจนะมาลดที่ช่องเจ็ด แล้วก็ได้ตามพิกัดนะเมื่อเช้านี้มาขาดนิดนึงก็ไม่เป็นไร ถือว่า สีหน้าแววตาโอเค กูรูที่มามาดูเมื่อเช้านี่ท่านให้คอมเมนต์ได้ดีมากบอกว่า Facebook วันนี้นะ ดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าชอบสองนะ Facebook Facebook ต่ออ่า สิบเอ็ด แปดนะ ชอบสามเนี่ยวันนี้ไนท์ฮอก ไนท์ฮอกห้าสี่นะ เอฟ ซี ชอบ ไนท์ฮอกมากๆอยากจะบอกว่าเป็นชอบหนึ่งก็ว่าได้นะหงแดงชอบไนท์ฮอกมากสาเหตุที่ชอบไนท์ฮอกนี่ชอบอาวุธนะอาวุธมวยนี่หนักแรง แล้วเป็นมวยสเต็ปอาวุธออกได้ดีมากๆไม่ว่าหมัดไม่ว่าแข้งเนี่ยนะ ลูกศิษย์ของพี่วิชัยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดา หนักแรง ขณะที่ชอบสุดท้ายหงแดงให้รองไปที่เพชรนพเดชซื้อไปที่ธาตุมวย เด็กคนนี้ธาตุมวยไม่ธรรมดาโคตรนะมองว่าเก่งนะหงแดงมองว่าเก่งเลย เจรไนนิดเดียว นะเจรไนเพชรนพเดชนิดเดียว ส่งมาอยู่กับพี่แขกสักเดือนสองเดือนก็ได้อยู่กับพี่หวังมาทองนะหรือไม่ก็ส่งมาซ้อมกับอ่า สอเดชพันธ์ นะซ้อมมาซ้อมกับสอเดชพันธ์สักเดือนหนึ่งก็ได้ มาซ้อมเพชรเกตเพชรอยู่กับพี่แขกก็ได้พี่แขกกัดขัดเกลาหน่อย สามค่ายนี่หรือถ้าไปได้สิงห์มาวินก็ดี ฝากไปสักเดือนเด็กจะได้มีประสบการณ์นะเหมือนเป็นการไปหาประสบการณ์อ่ะ ฝากมาเก็บตัวสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่าเสียดายเลยตังค์นะ ให้เด็กมีอนาคตในอนาคตข้างหน้าเผื่อจับพลัดจับผลูได้เป็นแชมป์โลกวันอีกโอ้โหเพชรนพเดชเอ้ย นะเป็นเด็กธาตุธาตุมวยดีอาวุธดีนะประมาณนี้นะนะ เอฟ ซี มวยหน้ารองที่สุดวันนี้เพชรนพเดช โอเคนะ วันนี้ ตัวเดียวกลับบ้าน Facebook โอเคจัดไปวันนี้เวลาหมด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ